เสียงเล่าจากเงามืด กูบอกมึงแล้วไงว่านัดกันที่อื่นก็ได้แถวบ้านกูน่ะน่ากลัว
น่ากลัวอะไรวะ กูเห็นคนเยอะแยะเลย เนี่ย กูอยากยืดเส้นยืดสายสักหน่อย เอาน่า บอกมาเหอะว่าอยู่ซอยไหน กูเข้าถนนมาแล้วเนี่ย
ซอยวิกาล 13/2 อ่านดีๆนะมึง ห้ามเข้าผิดไปซอย 13 เฉยๆเด็ดขาด แถวนี้น่ากลัวจริงๆนะเว้ย นี่ก็ 2 ทุ่มกว่าแล้วด้วย
ไม่ต้องห่วงเว้ย กูแข็งแรงจะตาย โจรที่ไหนก็แทงกูไม่เข้าหรอก เนี่ย กูเลี้ยวเข้าซอยมาแล้ว
ไม่ใช่โจร เล่าไปมึงก็ไม่เชื่อหรอก แถวเนี้ยมันมีตำนาน
ตำนานอะไรวะ ตำนานรักดอกเหมยปะ
เหมยหน้ามึงอะ อย่าเสือกเข้าไปในซอย 13 ละกัน ถ้ามึงเห็นซอยไหนมีศาลตายายมีตุ๊กตาแต่งผ้าเป็นคนหลายๆคนน่ะ มึงรีบเดินถอยออกมาเลยนะ
ก็นี่ไงศาลเจ้า แต่ไม่เห็นมีตุ๊กตาอะไรเลย มีแต่ตัวกุมารตัวเดียว ฮัลโหล ฮัลโหล
เสียงของการ์ดเพื่อนสนิทหายไปจากปลายสาย ระหว่างที่เขากำลังเลี้ยวเข้ามาในซอยวิกาล 13 เขาพยายามเช็คที่โทรศัพท์อีกครั้งเพื่อดูความผิดปกติ ซึ่งก็ได้คำตอบว่า สัญญาณของมันได้ขาดหายไป จนไม่สามารถใช้งานได้ ด้วยความรีบร้อนที่จะไปหาเพื่อนโดยเร็ว เพื่อขอคัดลอกงานชิ้นสำคัญก่อนเรียนจบ เขาจึงไม่อยากจะรอให้เสียเวลามากนัก วินมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าเขาอยู่ในระยะสายตา ดูจะเป็นวิธีที่ดีในกรณีที่ติดต่อเพื่อนไม่ได้แบบนี้ ไนท์พยายามเดินเข้าไปในซอยเรื่อยๆเพื่อตรงไปยังวินมอเตอร์ไซค์ ท่ามกลางบรรยากาศที่แปลกประหลาด สองข้างทางมีเพียงเสาไฟ บ้านคนที่ปิดไฟมิดชิด และมีเสียงจากแมลงรอบๆตัวเท่านั้น ไร้วี่แววของผู้คน และแน่นอน แม้แต่วินมอเตอร์ไซค์ในตอนนี้ ก็ไม่มีใครอยู่เลยแม้แต่คนเดียว ความจริงแล้วเขาเองก็เอะใจมาสักพักแล้วว่า ตั้งแต่ที่เขาเลี้ยวเข้ามาในซอยนี้ คนที่เคยพลุกพล่านเป็นปกติ กลับหายเงียบไปอย่างผิดสังเกต เขาอ่านป้ายของวินมอเตอร์ไซค์เพื่อดูรอบการวิ่งรอบต่อไป แต่ก็ต้องชะงัก เมื่อป้ายเล็กๆนั้นเขียนไว้ว่า วินซอยวิกาล 13 ไนท์อ่านจบก็นึกถึงคำที่เพื่อนเตือนไว้ เห็นทีเขาจะเลี้ยวเข้ามาผิดซอยจริงๆซะแล้ว จึงตัดสินใจหันหลังเพื่อเดินออกจากซอยนี้ทันที แต่ทว่า เมื่อเขากำลังหันเข้ามาที่ปากซอย กลับไม่พบปากซอยอย่างที่คาดไว้ เส้นทางตรงหน้าที่เขาเคยเดินผ่านมา กลายเป็นเส้นทางเดินที่ยาวและลึกเข้าไปในซอย และยิ่งกว่านั้น เมื่อเขาหันกลับมา ก็พบว่าอีกด้านหนึ่งของเขา มันก็เป็นทางลึกเข้าไปในซอยอีกเหมือนกัน เหมือนกับว่าเขากำลังอยู่ตรงกลางซอย ที่มีทางเดินที่ยาวไม่มีที่สิ้นสุด และที่สำคัญ ไม่มีทางออก ศาลเจ้า วินมอเตอร์ไซค์ อะไรที่เขาเคยเห็นก่อนหน้านี้ เมื่อหันหลังและหันกลับไปอีกที มันก็ไม่อยู่ซะแล้ว เขาเดินต่อไปเรื่อยๆ ไม่รู้จะเดินไปทางไหน สิ่งที่ทำได้คงมีเพียงการเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆเท่านั้น เพราะไม่รู้จะทำอะไรจริงๆ ระหว่างทาง เขาพอที่จะเห็นคนเดินสวนไปมาอยู่บ้าง แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขาใจชื้นขึ้นมาเลย เพราะคนเหล่านั้น เอาแต่ก้มหน้าก้มตา เดินเซไปมาคล้ายคนไม่มีแรง จะว่าไปก็เหมือนกับซอมบี้ในหนัง ที่แทบไม่เหลือเรี่ยวแรงไว้ทำร้ายคน เขาเดินไปมาอยู่พักใหญ่ ก่อนจะเจอทางแยกหนึ่ง ทั้งทางซ้ายและขวา มันช่างมืดสนิท เห็นเพียงแต่กิ่งไม้บางๆที่โผล่พ้นความมืดออกมาเท่านั้น
เอาแล้วไง เจออย่างนี้ คืนเลี้ยวผิดกูก็หลงสิวะ
บ่นกับตัวเองจนจบ ไหนก็หันหลังกลับทันที แต่ก็เช่นเคย เป็นอีกครั้งที่เขาหันหลังกลับไป ก็ได้พบเจอกับทางแยกเช่นเดียวกันกับอีกด้านหนึ่ง ไหนเริ่มรู้สึกหลอนจนขนลุกไปทั้งตัว รู้อยู่แก่ใจแล้วว่า เรื่องพวกนี้ไม่มีทางเป็นเหตุการณ์ปกติได้แน่ๆ ที่เขาทำได้ ถ้าไม่อยู่เฉยๆ ก็ต้องเดินต่อสักทาง ซึ่งแน่นอนว่าคนอย่างเขา การอยู่เฉยๆคงไม่ใช่แนวคิดที่ถนัดเท่าไหร่
อ่า ขวาร้าย ซ้ายดี เชยว่ะ แต่เอาตามนั้นแหละ
ไหนเดินเลี้ยวซ้าย ตรงเข้าไปในเงามืดด้านหน้า ทันทีที่เขาเข้ามา ไฟสองข้างทางก็ค่อยๆติดขึ้น ส่องให้เห็นเส้นทางที่ยังคงลึกลับ วังเวง แต่ในคราวนี้ ที่ด้านซ้ายขวา ที่เป็นด้านข้างของซอย มีป้ายไม้ขนาดใหญ่ตั้งอยู่ นายเดินเข้าไปจ้องมองป้ายนั้นอย่างมีความหวัง เผื่อว่าจะมีเบาะแสอะไร หลงเหลือให้เขาได้ใช้เพื่อหนีออกไปจากที่นี่ได้บ้าง และนี่คือข้อความที่ถูกเขียนไว้ กฎในการเดินผ่านซอยวิกาล13 1. สามารถเข้าออกได้ตามปกติ ตั้งแต่เวลา 5:00 นถึงเวลา 6:30 นโดยระหว่างนั้นจะมีมอเตอร์ไซค์รับจ้างตามปกติ แต่หลังจากนั้นจะต้องเดินเท้าเท่านั้น โดยไฟในซอยจะเปิดให้สว่างต่อจนถึงเที่ยงคืน 2. ซอยนี้เป็นซอยตัน จุดกลับรถเดียวที่มีอยู่ที่ท้ายซอย ไม่แนะนำให้นำรถเข้ามา โดยเฉพาะเวลากลางคืน เพราะแสงไฟจากรถจะรบกวนผู้อาศัยในซอยนี้ 3. กรุณาเตรียมเงินติดตัวอย่างน้อย 36 บาทสำหรับการเดินทางเข้าซอยหลังเวลา 18:30 น.เพื่อความราบรื่นในการเดินทาง กรุณาพกเป็นเหรียญและเตรียมให้พอดีไม่ต้องเผื่อทอน 4. ที่แยก 4 หลังจากเดินเข้าซอยประมาณ 400 เมตร จะได้ยินเสียงคล้ายกับสุนัขเห่ามาที่คุณ มันดังมาจากหลังบ้านใหญ่สีขาว เพียงหลังเดียวที่อยู่ตรงปากทางแยก ไม่ต้องกลัวว่ามันจะกัด มันแค่อยากทักทายคุณ ให้คุณเดินเข้าไปใกล้ๆรั้ว และยื่นมือให้มันดมสักครู่ หากมันรับรู้ว่าคุณไม่มีเจตนาร้าย มันจะหยุดเห่า และคุณสามารถไปจากที่นั่นได้ทันทีคำแนะนำ แค่ยื่นมือเข้าไปเท่านั้น ไม่ต้องหันหน้าไปมอง ข้อควรระวัง หากประตูบ้านนั้นเปิดอยู่ คุณอาจจะตกอยู่ในอันตราย 5. ห้ามใส่หูฟังระหว่างเดินเข้าซอย มันอาจจะทำให้คุณเสียมารยาท หากมีใครสักคนอยากจะคุยด้วยในเวลานี้ 6. คุณสามารถเดินเร็วหรือช้าก็ได้ ตามที่คุณถนัด แต่ว่าต้องไม่ลืมที่จะตอบและพูดคุยทักทายกลับเสมอ ทุกครั้งเวลาที่มีใครอยากจะพูดคุยกับคุณ 7. เมื่อเจอทางสามแยก ให้เลี้ยวซ้ายทุกครั้ง แม้ว่าสิ่งที่คุณเห็นทางด้านขวามือ จะเป็นที่ที่คุณต้องการจะไปก็ตาม 8. เป็นเรื่องธรรมดาที่คุณจะหลงทางในซอยนี้ หากเดินเข้ามาในเวลาหลัง 6:30 นไม่ต้องตกใจ เพราะคุณสามารถเลือกที่จะถามทาง หรือถามสิ่งที่อยากรู้จากใครก็ได้ที่คุณพบเห็น โดยคุณสามารถถามได้เพียง3ครั้ง แต่ละครั้งจะต้องจ่ายค่าถามทางให้กับพวกเขา ด้วยเหรียญ10 บาท 1 เหรียญ ห้ามขาดห้ามเกิน 9. กรณีที่คุณเลือกที่จะถาม โปรดสังเกตการแต่งกายหรือลักษณะของคนผู้นั้นให้ดี หากมีส่วนใดส่วนหนึ่งของเครื่องแต่งกาย หรือร่างกายที่กลับซ้ายเป็นขวา เหมือนภาพในกระจก สิ่งที่เขาพูดออกมานั้น จะเป็นคำโกหกทั้งหมด ซึ่งไม่ใช่เรื่องแย่ หากคุณเข้าใจวิธีถามคำถามกับพวกเขาอย่างถูกต้อง 10. ระหว่างเดิน หากพบไฟข้างถนนกระพริบผิดปกติ ให้รีบหาที่ซ่อนโดยเร็วที่สุด เพราะนั่นคือสัญญาณที่จะบอกว่าคุณกำลังจะได้ไปจากที่นี่ เมื่อคุณแน่ใจว่าหลบซ่อนดีแล้ว ให้เฝ้ารอ จะมีเด็กชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น จากนั้น เขาจะผ่านคุณไป หรือจากคุณไป ขึ้นอยู่กับว่าทางออกอยู่ทางไหน สิ่งที่จะต้องทำคือให้เดินตามเด็กชายคนนั้นไปเรื่อยๆ ช้าๆ อย่าให้เด็กชายตกใจ หากเด็กชายตกใจ เขาจะหนีคุณไป และคุณจะไม่ได้ออกไปจากที่นี่อีก แต่หากเด็กชายไม่ว่าอะไร เขาจะให้คุณเดินตามเขาไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะเอ่ยปากถามอะไรจากคุณ 11. สิ่งที่เด็กชายถาม หากตอบคำถามเด็กชายได้ เด็กชายจะบอกทางออกให้กับคุณ โดยจะชี้ไปที่ทางแยกสุดท้ายที่ปรากฏขึ้น ซึ่งหลังจากเจอเด็กชายคราวนี้ คุณจะต้องเลี้ยวขวา ถึงแม้จะรู้ทางอยู่แล้ว ก็ขอให้คุณอย่าเพิ่งเดิน ให้คุณเอาเงินให้เด็กชายอีก6 บาท พร้อมกับกล่าวขอบคุณ เด็กชายจะเอาเทียนและไม้ขีดที่หน้ารถมอบให้กับคุณด้วย 12. ทุกครั้งที่จะทำการเลี้ยวขวา คุณจะต้องจุดเทียนในมือก่อน ตราบใดที่เทียนยังส่องสว่าง คุณจะมองเห็นแสงจากทางออกตลอดเวลา แต่จงระวังให้ดี หากเทียนดับลงกลางทาง ทางออกที่คุณเห็นนั้น จะหายไป คุณจะต้องเดินจนกว่าจะเจอแยกต่อไปอีกครั้ง และเริ่มจุดเทียนขึ้นมาใหม่ และอย่าลืมว่า เทียนที่คุณมีอยู่นั้น มีอยู่อย่างจำกัด 13. เมื่อเทียนเล่มนั้นหมดลง และคุณไม่สามารถออกไปจากซอยนี้ได้ ขอให้ไม่ต้องกังวล จะมีคนรู้ได้ทันทีว่าคุณหายไปไหน เพราะคุณจะกลายเป็นหนึ่งในเหล่าตุ๊กตาผ้าที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกวันในเช้าวันถัดไป ซึ่งตั้งอยู่ในศาลตายาย และนั่นเป็นที่รู้กันว่า พวกเขาไม่ต้องเสียเวลาในการออกตามหาคุณอีก ขอให้โชคดี
เอ้า อย่างนี้ก็ชิบหายดิวะ
ไนท์บ่นออกมาลอยๆ ใจก็อยากจะวิ่งไปเรื่อยๆให้รู้แล้วรู้รอด แต่ก็นึกถึงเรื่องแปลกๆก่อนหน้าที่เกิด ทำให้กลัวขึ้นมา สงสัยจะออกไปจากที่นี่ไม่ได้จริงๆ ถ้าไม่ทำตามกฎนี้ สถานที่นี้ก็ช่างแปลกประหลาดเหลือเกิน เขาตัดสินใจที่จะเดินตรงไปทางข้างหน้าอย่างระมัดระวัง ระวังทั้งคนแปลกๆที่ทยอยเดินสวนเข้าไป ระวังทั้งบรรยากาศ ที่ดูจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาจนหาความแน่นอนไม่ได้ เสียงขู่คล้ายสุนัข ดังขึ้นมาจากด้านซ้ายมือของเขา ไนท์ยืนนิ่ง นึกถึงกฎชั่วครู่ จำได้ลางๆว่า เขาต้องทำอะไรสักอย่างเมื่อได้ยินเสียงของสุนัข แต่มันควรจะดังออกมาจากบ้านหลังใหญ่สีขาว ซึ่งเขาก็มองเห็นมันชัดเจน อยู่ทางด้านหน้าของเขา แต่ทว่า ประตูรั้วของบ้านหลังนั้นกลับเปิดทิ้งไว้ และดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่ในนั้น เสียงขู่ดังขึ้นอีกครั้ง มันยังคงดังขึ้นมาจากที่เดิมคือฝั่งซ้ายมือ ฝั่งที่มีเพียงป่าต้นกล้วยรกชัด แล้วมืดสนิท เขาหันเข้าไปมองทางนั้นช้าๆอย่างกล้าๆกลัวๆ เสียงของสุนัขเห่าอย่างดุดันมากขึ้น ทันทีที่เขาหันหน้าไปมอง และเขาก็ต้องตกใจมากขึ้นไปอีก เมื่อภาพที่เขาเห็นนั้น ไม่มีสุนัขอยู่เลยแม้แต่ตัวเดียว หากแต่เป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดรูปร่างสูงใหญ่ สูงสักประมาณ2 เมตรครึ่งเห็นจะได้ แขนลีบยาวเก้งก้างอยู่ในชุดสูทลายทางสีดำ มันดูคล้ายๆกับสเลนเดอร์แมนในหนัง ซึ่งมันกำลังจูงชายคนหนึ่ง ในท่าคลานสี่ขา ร่างกายเปลือยล่อนจ้อน ตาดำขวางน่ากลัวกัดฟันทั้งปากขบกรามจนเสียงดัง ไหนเผลอสะดุ้งตกใจจนผงะล้มหงายหลังลงกับพื้น ตาเขาเบิกโพลงตัวสั่นด้วยความกลัว ตามมาด้วยชายชุดสูทที่ดูยังไงก็ไม่เหมือนคน ค่อยๆจูงคนในร่างสุนัขนั้น ให้พุ่งตัวดิ่งตรงมาที่เขามากขึ้นเรื่อยๆไหนไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีต่อไป ได้แต่ยกมือขึ้นปิดป้องใบหน้าและหลับตาปีตามสัญชาตญาณ แต่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรรุนแรงเกิดขึ้น คนคนนั้นที่คลานเข่าสี่ขา ทำท่าเลียมือเขาอยู่สักพัก ก่อนที่จะคลานกลับไปหาตัวประหลาดในชุดสูทนั้นอีกครั้ง ทำท่าคลานหมุนตัวไปมาราวกับดีใจ เหมือนเจออะไรบางอย่าง ไหนคลายกังวลลงเล็กน้อย ที่เจ้าหมาในร่างคนนั้นไม่ทำอะไรเขา แต่ทว่า เป็นเจ้าของคนนั้นเอง ที่กลับต้องทำให้เขาขนลุกอีกครั้ง มันมองตรงมาที่เขาอย่างสนใจ ดวงตาสีแดงผ่านใบหน้าอันดำมืดจ้องมาทางเขา พร้อมกับมือที่เอื้อมไปหยิบโซ่ในลักษณะเดียวกันกับที่ล่ามเจ้าคนครึ่งหมาตัวนั้นออกมาถือ ไหนเริ่มสัมผัสได้ถึงลางร้าย ไม่แน่ใจว่าถ้าเขายังนอนรอโชคชะตาแบบนี้ต่อไป อาจจะต้องกลายเป็นเหยื่อเหมือนกับคนครึ่งหมาคนนั้นอีกรายก็ได้ เขาผุดลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว หันหลังวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต เสียงของโซ่และคนคลานสี่ขา ตามหลังมาติดๆจังหวะชุลมุนนั่นเองมันกัดเอาที่ขาของเขาเข้าเต็มคำ ทำให้ในจังหวะนั้นเขาหวดเท้าอีกข้างเข้าที่ปากของมนุษย์หมานั้นเต็มแรง เขาผงะตัววิ่งสุดแรงเกิด แม้จะเจ็บแผลอยู่ไม่น้อย แต่ก็พาตัวเองหนีออกมาจากทางแยกนั้นอีกครั้ง และแน่นอน คราวนี้เขาเลือกที่จะต้องเลี้ยวซ้ายตามกฎ คราวนี้เมื่อเลี้ยวเข้าไปในซอยปริศนารอบที่สอง บรรยากาศข้างทางกลับกลายเป็นพุ่มไม้ที่ขึ้นอยู่หนาทึบทั้งสองข้างทาง เสียงหัวเราะจากผู้คนหลากหลายดังแทรกออกมาจากพุ่มไม้เป็นระยะระยะ เมื่อมองตรงไปในพุ่มไม้ ก็ได้เจอกับคนจำนวนมาก ที่นั่งกอดเข่าเบียดเสียดกันอยู่ด้านใน พวกเขาเหล่านั้นกำลังมองตรงมาที่เขา และหัวเราะไปด้วยอย่างสนุกสนาน โดยไม่มีท่าทีที่จะขยับตัวอย่างไร ไหนฝืนเดินต่อไปข้างหน้า ตราบใดที่คนเหล่านั้นในพุ่มไม้ไม่โผล่มาไล่จับเขา เขาก็คงจะพอทนไหวบ้าง ยังไม่ทันขาดคำในใจ เสียงแปลกๆจากดงพุ่มไม้ทั้งสองข้างก็ดังขึ้น ตามมาด้วยมือของคนจำนวนหลายสิบ ยื่นโผล่มาด้านนอกและกวักเรียกเขาให้เข้าไปอยู่ในพุ่มไม้ด้วยกัน มือเหล่านั้นโบกไปมาพร้อมกับพูดประโยคนี้วนไปวนมา ฟังดูน่าขนลุกและชวนสยองจนเขาแทบทนไม่ไหว ระยะก้าวเดินของเขาเริ่มที่จะเร็วขึ้นเรื่อยๆ เมื่อแขนที่ยื่นออกจากพุ่มไม้เหล่านั้นมันค่อยๆยื่นยาวออกมา มากขึ้น มากขึ้น จนในที่สุด เขาก็เผลอวิ่งจนสุดฝีเท้า เขาวิ่งตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไหนชนเข้ากับอะไรบางอย่างเข้าอย่างจัง แม้จะไม่ถึงกับล้ม แต่ก็เสียหลักพอสมควร และเมื่อเงยหน้าขึ้น เขาก็ได้พบกับชายคนหนึ่ง แต่งชุดเหมือนยามเต็มยศ กำลังยืนก้มหน้านิ่งมองมาที่เขา ในสถานการณ์แบบนี้ ไม่น่าจะมีใครที่เขาเชื่อใจได้ทั้งนั้น เขาจึงหันหน้าหนีเตรียมที่จะวิ่งต่อ แต่ทว่า ด้านหลังของเขา ก็ปรากฏเป็นทางแยกอีกครั้ง แบบเดียวกันกับที่เขาเพิ่งจะหันหนีมา แต่ที่แปลก คือคราวนี้ มันเป็นสี่แยก ที่มีทางที่ต้องเลือกเดินถึง3ทาง มือเย็นๆของชายคนนั้น เอื้อมมาแตะที่ไหล่ของเขา คล้ายเป็นการเรียกให้หันไปคุยด้วยกัน ไนท์หันหน้าไปตามมารยาท ก็พบว่ายามหนุ่มคนนั้น ยกมืออีกข้างหนึ่งขึ้นแบเหมือนจะขออะไรบางอย่าง
ถ้าไม่ติดว่าอยู่ในซอยนี้นะ กูนึกว่ามึงไถตังกูอยู่นะเนี่ย
ไนท์บ่นในลำคอเบาๆก่อนจะล้วงมือหยิบเหรียญ10 บาทมาวางไว้บนมือของชายคนนั้น ยามคนนั้นรับไปช้าๆและหลังจากนั้นก็ถอยหลังไปหนึ่งก้าว และยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น ไนท์มองอย่างสงสัยว่า จะต้องทำยังไงต่อไป และในที่สุดเขาก็นึกขึ้นมาได้
อ๋อ นึกว่าจะบอกทางเลย นี่กูต้องถามก่อนใช่ไหม
ไนท์พูดออกมาเมื่อพอจะเข้าใจสถานการณ์แล้ว แต่ทว่ายามคนนั้นกลับพยักหน้าหนึ่งครั้งเป็นคำตอบแล้วเดินจากไป นั่นหมายความว่า สิทธิ์ในการถามคำถามของเขา ถูกใช้ไปแล้ว
โอ้ย กูไม่ได้จะถามอันนั้น โอ้
ในระหว่างที่กำลังยืนหัวเสียด้วยความเสียดาย ความรู้สึกเย็นๆบางอย่างที่เกิดขึ้นบริเวณข้อเท้าของเขาก็ชวนให้เขาขนลุก ก่อนจะพบว่ามือของกลุ่มคนปริศนาที่ยื่นออกมาจากพุ่มไม้ ขณะนี้มันได้ยื่นออกมา คว้าข้อเท้าเขาไว้ และกำลังจะคว้าเอาตัวของเขาไว้ได้ โชคยังดีที่เขาไหวตัวทันในชั่วอึดใจ สะบัดขาและกระโดดออกมาด้านข้าง ตามมาด้วยการวิ่งต่อไปอย่างไม่คิดชีวิต
โอ้ย เอาเว้ย เลี้ยวซ้ายแม่งให้หมดเลย ไม่สนแล้ว
นายวิ่งเข้าไปในซอยที่อยู่สุดทางอีกครั้ง และมันได้นำเขาเข้ามาอย่างที่แห่งหนึ่ง คล้ายกับตลาดสด ผู้คนพลุกพล่าน เพียงแต่แปลกตรงที่ทุกคนในตลาดแห่งนี้ ต่างพากันเดินสวนกันไปมา ไม่มีใครพูดอะไรทั้งนั้น ร้านรวงที่อยู่สองข้างทาง เต็มไปด้วยของประหลาด บางก็มีพวกพวงมาลัยเก่าแห้งๆกรอบๆขนมไทยเก่าๆที่แห้งจนติดถาด เนื้อหมูสามชั้นขึ้นรา ม้าลาย ไก่ และอื่นๆที่ดูดีๆแล้ว เหมือนกับของที่เราใช้ไหว้กันตามศาลเจ้า ไหนเดินอยู่พักเดียว ก็ได้พบกับเรื่องประหลาดอีกเรื่องหนึ่ง นั่นคือ ไม่ว่าเขาจะมองไปทางไหน เขาก็ไม่สามารถที่จะหาทางออกจากที่นี่ได้เลย ไหนพยายามเดินเป็นเส้นตรง วนเป็นวงกลม หรือแม้แต่ปีนขึ้นไปยืนบนโต๊ะของร้าน ก็ไม่ช่วยให้เขาหาทางออกได้เลย มันถูกล้อมไปด้วยความมืด ที่ทำให้นอกจากตลาดนี้ เขาเองก็มองไม่เห็นอะไรอีก นั่นทำให้ไนท์ตัดสินใจหยิบเหรียญ10ขึ้นมาถือไว้ในมืออีกครั้ง เขาคงจะต้องหาใครสักคน ที่พอจะบอกทางออกให้กับเขาได้
ถามป้าคนนี้แม่งเลยละกัน
ไนท์ยื่นเงินให้กับป้าที่ขายขนมอยู่ที่พื้น ป้าคนนั้นรับเงินจากเขาไปช้าๆ ก่อนจะหยิบขนมชั้นไหว้เจ้าเก่าๆใส่ถุงแล้วยื่นกลับมาให้เขา แย่แล้ว เขากำลังจะเสียเงิน10 บาทไปฟรีๆอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไม่เอาขนมครับ จะถามว่าทางออกไปทางไหนครับ
ป้าคนนั้นยังคงนิ่งเงียบไม่ตอบอะไร แต่ก็เริ่มที่จะดึงถุงขนมนั้นกลับไป และชี้นิ้วไปยังทางซ้ายช้าๆ ไนท์รีบกล่าวขอบคุณก่อนจะเดินตรงไปตามที่ป้าคนนั้นบอกอย่างว่าง่าย แต่ทว่าก่อนที่จะไป เขาได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง นั่นคือนิ้วที่ป้าชี้บอกทางนั้น มันมีลักษณะแปลกๆมองดีๆก็พบว่า มันคือนิ้วนาง ซึ่งอยู่ที่ตำแหน่งกลับด้านจากปกติ มือของป้าคนนั้น มีข้างซ้ายและขวาที่สลับข้างกัน นั่นหมายความว่า สิ่งที่ป้าคนนั้นพูดออกมาทั้งหมดตามกฎแล้วจะต้องเป็นเรื่องโกหก นายนึกขึ้นได้อย่างนั้น ก็รีบกลับหลังหัน และเดินไปในทิศทางตรงกันข้ามทันที ซึ่งมันก็มีทางออกให้ออกจากตลาดแห่งนี้อยู่เช่นกัน
เกือบไปแล้วโว้ย
นึกในใจ แล้วก็รีบวิ่งไปยังทางที่ดูออกจากไกลออกไป จนสุดลูกหูลูกตาทางด้านหลังอีกครั้ง เป็นอีกครั้งที่เขาเดินลึกเข้ามาในซอยใหม่ ทางเดินรอบข้างเงียบงันและวังเวง มีเพียงทางเดินบนถนนเงียบๆไฟตามสองข้างทาง และพงหญ้าที่ดูเหมือนจะทึบและมองอะไรไม่เห็น ระหว่างกำลังเดินต่อไปด้านหน้าเรื่อยๆ เขาก็ได้ยินเสียงของแข็งบางอย่าง กระทบกับพื้นข้างหลังเป็นจังหวะ ก่อนจะหันหน้าไปแล้วพบกับชายหญิงชราคู่หนึ่ง กำลังเดินตามเขามาจากด้านหลังช้าๆ ถือไม้เท้าในมือ ค้ำที่พื้น ขณะเดินเป็นจังหวะ
จะออกจากที่นี่เหรอ ให้บอกทางไหมไอ้หนุ่ม
ชายชราเอ่ยปากถามเขาขึ้นมา ไนท์พยายามมองอย่างละเอียด ทั้งลายเสื้อหรืออวัยวะอื่นๆตั้งแต่หัวจดเท้า ว่ามีส่วนไหนที่กลับด้านหรือผิดปกติหรือไม่ ซึ่งเมื่อมองดูแล้วก็น่าจะปลอดภัย ไนท์ล้วงมือหยิบเหรียญ10และยื่นให้กับชายคนนั้น ชายแก่และหญิงสาวหัวเราะในลำคอเบาๆก่อนจะผลักมือเขาและปฏิเสธการรับเหรียญนั้นไป จากนั้นเขาก็ชี้มือกลับไปที่ด้านหลังของเขาอีกครั้ง ทางที่เคยว่างเปล่าอยู่เดิม กลับกลายเป็นจุดแรกที่เขาเคยเดินเข้ามาในซอย มีวินมอเตอร์ไซค์ มีป้ายเขียนกฎ ที่ยังคงตั้งตระหง่านอยู่อย่างนั้น รวมไปถึงศาลตายายที่เคยอยู่ตรงนั้นด้วย แต่ว่าคราวนี้ ตุ๊กตากุมารที่เขาเคยเห็น มันกลับไม่อยู่ซะแล้ว มันมีตุ๊กตารูปตายาย ที่ตั้งอยู่ตรงนั้นแทน ไนท์เดินตรงเข้าไปที่วินอย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะเจอกับเบาะแสทางออกโดยไวที่สุด และเมื่อเขามาถึงวินจอดรถเรียบร้อยแล้ว ทางออกห่างไปไม่ไกลนักสัก100 เมตรก็ปรากฏตรงหน้าเขา เสาไฟที่ข้างทางต้นหนึ่ง เริ่มกระพริบถี่ๆ และหรี่ลงอย่างปริศนา หากเป็นไปตามกฎที่เขาว่า เขาจะต้องหาที่หลบเพื่อรอเด็กคนหนึ่งออกมา และบอกทางแก่เขา แต่ทว่า ไอ้ไนท์หลงทางจนได้นะ การ์ดเพื่อนของเขาตะโกนทักมาจากด้านหลัง
ไอ้เชี่ยการ์ดกว่าจะมาได้โอ้ยซอยนี้แม่งน่ากลัวชิบหายมึงไม่เชื่อแน่ๆกูไปเจออะไรมา
ระหว่างกำลังบ่นอยู่นั่นเอง ที่ห่างออกไปยังเสาไฟต้นนั้น ก็มีเด็กชายคนหนึ่งอายุประมาณ5 ขวบ ปั่นจักรยานออกมาจากเงามืดข้างทางช้าๆรีบไปเถอะ ตามมาเร็วๆการ์ดกวักมือเรียกเพื่อนให้รีบตามออกไปยังทางออกฝั่งตรงข้าม ไนท์รีบเดินตามไป และเลี้ยวขวาตามการ์ดไป โดยที่ในมือไม่จำเป็นต้องจุดเทียนใดๆ แม้จะรู้สึกสงสัยอยู่ในใจก็ตามว่า เด็กชายคนนั้นจะสามารถพาเขาออกไปได้จริงหรือไม่ แต่ตอนนี้ไม่จำเป็นแล้ว เพราะในที่สุด เพื่อนของเขา ก็หาตัวเขาเจอและมารับเขากลับได้ทันเวลา โดยที่ไม่ได้สังเกตเลยว่า เสื้อตัวที่เพื่อนของเขาใส่อยู่นั้น มันมีลายถูกเขียนด้วยตัวอักษร ที่กำลังกลับด้านอยู่ และในเช้าวันต่อมา ศาลตายายกุมาร แห่งซอยวิกาล13ก็ได้มีตุ๊กตาตัวใหม่ เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัว